แน่ๆ to all employment เอาละครับ ผมจะโดนแน่ๆฮะ ไม่รู้จะโดนยังไงนะครับผม โดด นี่ไง เออ ไปเลย อีชิบไก่เอ้ย ไป นั่นแหละ ขอบคุณจ้า ไม่ต้องมา ตั้งเอ้ยนั่นไง อีเด็กเวน แหม มา มาเป็นหน้าเด็กเลยนะ ไอชิบไก่เอ้ย แหม เก่งกับกู ชิบหาย ไม่ใช่ เฮ้ย แม่งเอ้ย กดพีไม่มิวไม่ใช่ อ้าว มาเป็นผมเลย ขอบคุณครับ ถ้ามันใช่จะขึ้นสีดำ เฮ้ย โอ้โห พี่ครับ ใช่แล้วล่ะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำเป็น ผมจะโดนแดกไหม นั่นไง กูว่าแล้ว อือหือ ไม่เปิด Night Vision ก็ได้นะ พูดถึงอ่ะ แต่ถ้าไม่เปิดเลยก็ เราก็ไม่รู้อยู่ดีไง ต้นตอมันอยู่ไหน ผมมองไม่เห็น โอ้โห รู้เลยต้นตอคือมึงเหรอ ฮะ มึง มึงกวน มึงกวนตูใช่ไหมฮะ มึงกวนตูใช่ไหมฮะ ฮะ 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 เดี๋ยวก่อน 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 เออ ไม่มีนะ โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย แม่งเข้าหน้าเลยมึงอีก เว้น อื้อหือ แหม มีเสียงซะด้วยนะ แหม นั่นไง โอ้โห มาเป็นครอบครัวเลยมึงเอ้ย พี่ มา ไม่ต้องมากันได้ไหมฮะ ขอร้อง ยาย ยายมาทำอะไรตรงนี้ยาย ผมรู้เลย ยายต้องเดินมาเห็นไหม อือหือ บอกเลยเห็นไหม ผมรู้เลยว่ายายต้องเดินมา โอ้ย รู้ได้ไงเนี่ย ผมไม่รู้ไงประเด็นนะ อ๋อ โอ้ my god โอ้โห ขอบคุณครับที่เจอ โอ้โห โอ้ย ผมผ่านแล้วทุกคน โอ้โห